สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวก็พามาชมบอนสีบ้านพี่พรทิพย์นะคะโอ้โหอันนี้มีทั้งเรืองพระนารายณ์เรืองพระนารายณ์เนี่ยเป็นบอนเก่านะคะ เอฟ ซี นี่จ้ะนี่สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเลี้ยงไปอีกหน่อยก็กัดสีนะแล้วนะคะ แข็งแรงค่ะ ต้นเท่าไหร่นะพี่พรทิพย์
ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะ เรืองพระนารายณ์นะคะ แต่อันนี้อะไรอ่ะ
อสูรอินทาค่ะ
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ แล้วด้านนี้ล่ะ
อันนี้ยมมายักษ์ค่ะพี่แมวยมมายักษ์ก็หนึ่งร้อยบาท
จ้ะนี่นะคะ เป็นบอนเก่านะคะ เอฟ ซี ด้านนี้เป็นอสูรอินทราหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ก่อนนะคะ โทรหาพี่พรทิพย์ค่ะ นี่นะจ๊ะ แอดไลน์โทรหาพี่พรทิพย์นะคะ ค่าส่งเท่าไหร่เอ่ยวันนี้
ค่าส่ง ไอ้ห้ากระถางส่งฟรีค่ะพี่แมว ถ้าไม่ถึงห้ากระถางสามสิบบาทจ้ะ
จ้ะ จ้ะมีทั้งโอนและปลายทางนะคะ เอฟซี
ใช่
นะคะ อ่า แล้วมาด้านนี้ค่ะ
หนุมานผสานกายค่ะพี่แมว เอาไปสามร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ ค่ะ มีสองกระถางค่ะ
ค่ะ ดารานพรัตน์ก็สามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะมีสองกระถางเหมือนกันจ้ะ
เบญจรงค์น้ำทองหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ มีกระถางเดียวเบญจรงค์น้ำทอง
เทราปตีเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยค่ะพี่แมว
เทราปตีเวลาเลี้ยงเขาโตเขาจะสวยนะคะ เอฟ ซี เป็นบอนเก่าจ้ะสวยๆเลยค่ะ เทราปตี
อันนั้นเงินแสนค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่แมว
จ้ะ
อันนั้นเทพสายลุงค่ะสองร้อยห้าสิบ
จ้ะด่างสวยนะคะ
พายจันสองร้อยบาทจ้า
จ้ะ
อันนั้นพรหลวงพ่อเพชรค่ะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
บุปผาสวรรค์หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
ดาราดาดาวราชาค่ะพี่แมวเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
มีสองกระถางเลยไหม
อันนั้นอันนี้ลูกค้าเอาแล้วค่ะ
อ๋อดูนี่ค่ะอาคาเราเนาะค่ะมาด้านนี้จ้ะพรหมพิมานป้ายสวยๆ
หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
พรหมพิมานเนาะนี่เนาะ
ค่ะคุณพิมาน
หนึ่งร้อยบาทจ้ะมีสี่กระถางนะคะ เอฟ ซี สวยๆนะคะ ป้ายสวยมากค่ะ สวยจริงๆ และแข็งแรงด้วยจ้ะ
อันนี้มณีล้อมเพชรค่ะพี่แมวเอาไปสองร้อยบาทจ้า
จ้ะมีอยู่สองกระถางนะคะ หน้าดั้งเดิมนะมณีล้อมเพชร
อันนี้มณีวาสนาค่ะ นางมณีวาสนาเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
มณีล้อมเพชรแผงต้นนี้ให้ไปอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะต้นนี้ค่ะ
ไอ้นี่ชมพูพานคลองเมืองค่ะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
ไอ้เท้าลำไพค่ะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้า
ค่ะ
เล็บมังกรสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อันนู้นหนุมานเผา
เผากรุงค่ะ เอาไปต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
เจ้าสาวสองร้อยบาทค่ะ มีอยู่สองกระถาง
ค่ะ มีสองกระถางค่ะ
องค์หญิงทอฝันเอาไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ องค์หญิงเขาฝัน
อสงไขยหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะมีมีสามกระถางค่ะอสงไขยนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ณเมืองนนท์ค่ะ ณเมืองนนท์กระถางนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
กระถางนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
ค่ะด่างขาวแผงเขียวนะคะ แผงเขียวด่างขาวสวยจ้ะ
เก้าทับสามร้อยบาทค่ะ ไออะไรนะหนูก็ลืมชื่อ
แมวก็ลืมชื่อกันเนี่ยต้นเนี้ยอ่ะ
มหาเศรษฐีพี่แมวสามร้อยบาท
จ้ะ จ้ะมีเขาอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ มีลูกออกมาแล้วลูกมาก็ป้ายเหมือนกันนะคะ มหาเศรษฐีจ้ะ
เทพเทวฤทธิ์ค่ะสามร้อยบาท
จ้ะโอ้โห
ชินบัญชร
สวยมากเลยชินบัญชร
ค่ะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะอะไรเอ่ยนี่
ฮกหลงพี่แมว
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะยังไม่ได้กัดสีนะ เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงอีกหน่อยเขาก็จะกัดสีขึ้นมาแล้วจ้ะกระถางละห้าสิบบาทค่ะ ค่ะมาด้านนี้จ้ะ
อันนี้จะเป็นเทพบรรพตค่ะเอาไปหนึ่งร้อยบาท
จ้ะเทพบรรพตหนึ่งร้อยบาทเป็นบอลกราบนะคะเทพบรรพตจ้ะ
หยกจักรพรรดิห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้ริมขอบฟ้าค่ะริมขอบฟ้าหนึ่งร้อยบาท
ค่ะด่างติดปลายด่างมาลักษณะนี้นะคะริมขอบฟ้าจ้ะ
โชคล่ำซำค่ะติดด่างมาแล้วเอาไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
สีกาญจนาหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะสีกัญจนาเขาเป็นบอนป้ายนะคะ เอฟ ซี เวลาโตเข้าไปเขาจะใบบอกออกใบกลมๆจะสวยนะคะ
ดาริกาค่ะหนึ่งร้อยบาท
จ้ะดาริกา สวยนะคะจะเป็นบอนป้ายแล้วหนูเนาะนี่นะคะมีตะกิดด่างมาปลายๆแล้วนะคะ
ค่ะ รัตนสินเอาไปห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะมีสามกระถางจ้ะ
อันนี้
อะไรเอ่ยเหมือนไก่
ไม่ใช่ไอ โอ้ยลืมชื่อ
อ้าวเท่าไหร่ต้นนี้
เอาไปห้าสิบบาท
จ้ะ
อันนี้มุกดาหารเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
ซับดียิ่งค่ะเอาไปหนึ่งร้อยบาทมีลูกมาแล้ว อันนี้จะเป็นพระนครเหลือกระถางเดียวเอาไปหนึ่งร้อยบาท เศรษฐีพันล้านเอาไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
เทพสายลุงแผงเอาไปห้าสิบบาท
ค่ะแผงด่างนะคะ
ด่างค่ะ
อืมแผงด่างบางอันตั้งต้นก็มีด่างกาบจ้ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นหนุมานประสานกายแผงค่ะเอาไปห้าสิบบาท
ค่ะ
ไอเจ้าพญานาหมื่นค่ะห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะสวยๆเลยนะคะ นายทองเหม็นจ้ะ
เอาไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะเหลือกระถางเดียว
จ้ะ
ชาละวันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ
ลูกไม้จิตตาพรเอาไปสองร้อยบาทค่ะ
จ้ะเจ้าปอกแก้ว
เจ้าปอแก้วไร้นี้หนูให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้จ้ะ
อันนี้จะเป็นนางรากสดแผงค่ะพี่แมวเอาไปห้าสิบบาท
นะ จะห้าสิบบาทนะคะ
เทวกรรมรังรักห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ
อันนั้นจะเป็นลูกไม้เอาไปสามกระถางร้อยค่ะ
จ้ะนี่นะคะลูกไม้สามกระถางหนึ่งร้อยบาท
สาวนครชัยศรีค่ะติดด่างมาแล้วเอาไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ จ้ะ
อันนี้จะเป็นณเมืองนนท์ค่ะพี่แมวสกิดด่างมาแล้วเอาไปห้าสิบบาทค่ะ
อืม จ้ะห้าสิบบาทนะคะเนิมเมืองนนท์นะ
ค่ะ แววมายุราห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้เพชรเมืองนนท์ค่ะติดด่างมาแล้วเอาไปห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะติดด่างลักษณะนี้ค่ะเพชรเมืองนนท์ค่ะ
ไอเท้า
มหาพรหมเอาเท้าอะไร
เท้าฮิรันพนศูนย์
จ้ะ
เอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
เป็นบอนเก่านะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ นาลีบูรพา
หนึ่งร้อยบาทจ้า
นี่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ เอฟ ซี นาลีบูรพาจ้ะ อ่ามาด้านนี้จ้า
พรเจ้าสัวห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้า
ไอ้นี่มงคลปฐม
จ้า
เอาไปห้าสิบบาทจ้า
นพเก้า
นพเก้าเจ็ดสิบบาท
สองต้นเนาะ
ค่ะ
แล้วต้นนี้อ่ะ
หลวงตาเมืองห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้า
ชินบัญชรหนึ่งร้อยบาท
ด่างเกยชัย
ไอ้ด่างเกยชัยหนึ่งร้อยบาทค่ะ เพชรภูตะวันเอาไปห้าสิบบาท อันนี้งามวงวานค่ะ งามวงวานแผงเอาไปหนึ่งร้อยบาท ไอ้เทพประสิทธิ์ค่ะห้าสิบบาทจ้า เพชรเจ็ดสี่ห้าสิบบาท ไอ้ขุนไก่เอาไปห้าสิบบาทค่ะ
จ้า
เพชรลาตีห้าสิบบาทจ้า ไอ้หินเหล็กไฟห้าสิบบาท ไอ้อะไรวะ
สตรอเบอรี่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
นี่ไทยนิยมห้าสิบบาทพี่แมว
จ้า ห้าสิบบาท
ค่ะ อันนี้รัตนรุ่งเรืองค่ะห้าสิบบาท หลวงปู่สิทธิ์แข้งด่างเอาไปห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะด่างกาบนะคะ
ค่ะ
ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ นี่
ลูกไม้ห้าสิบบาทจ้ะพี่แมว
จ้ะแล้วด้านนี้
บัวกันหา บัวกันหาเอาไปห้าสิบบาท
จ้ะบัวกันหาจะกัดสีสวยนะคะ เอฟ ซี ห้าสิบบาท
ระยอง ระยองแผงเอาไปห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะระยองนะคะห้าสิบบาท
สีเทพารักษ์ห้าสิบบาทค่ะ
สีเทพารักษ์ห้าสิบบาท
คุ้มทรัพย์ห้าสิบบาท เมืองเชียงใหม่เอาไปห้าสิบบาทจ้า
จ้ะนี่นะคะเป็นบอนสีบ้านพี่พรทิพย์นะคะวันนี้ราคาห้าสิบบาทค่าจัดส่ง ห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี ถ้า หนึ่งถึงสี่กระถางค่าส่งเสียอยู่ที่ห้าสิบบาทเอ้ยสามสิบบาทมีทั้งโอนและปลายทางค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะ ป้าแมวขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะที่ให้กำลังแรงใจป้าแมวนะคะ วันนี้สวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์จ้า สวัสดีค่ะ
เอานี้ลงหน้าโปรไฟล์